คลิปนี้กาสามขาจะพาไปรู้จักกับนักเตะมากประสบการณ์ของทัพลูกศรสีม่วงซานเฟรซเซ่ฮิโรชิม่าที่เพื่อนๆสมาชิกชาวกาสามขาได้คอมเมนต์ขอกันเข้ามา และเขาคนนั้นก็คือ Yoshifumi Kashiwa Yoshifumi Kashiwa เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร ถนัดเท้าขวา ลงเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ริมเส้นฝั่งซ้าย ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับสโมสรซานเฟรซเซ่ฮิโรชิม่าโยชิฟูมิเกิดและเติบโตที่เมืองฟูจิคาวะ จังหวัดยามานาชิ โดยในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ถึงปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ได้เริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับทีมในท้องถิ่นอย่างฟูจิคาวะ มาซูโฮะ ซ็อกเกอร์สปอร์ตโชเนนไดตอนอายุได้ แปด ปี ต่อมาได้ย้ายไปอยู่กับโคฟุ ฟอร์จูน่า ซ็อกเกอร์คลับในช่วงปี สองพัน ถึงปี สองพันสอง และในช่วงที่เขาศึกษาในระดับมัธยมปลาย จะได้เป็นนักกีฬาตัวแทนของโรงเรียนนิราซากิไฮสคูลตั้งแต่ปี สองพันสาม ถึงปี สองพันห้า จนกระทั่งในปี สองพันหก จะได้ไปศึกษาต่อและเป็นนักฟุตบอลของมหาวิทยาลัยโคคุชิคันยูนิเวอร์ซิตี้จนถึงปี สองพันเก้า ต่อมาในปี สองพันสิบ หลังจากที่ Yoshifumi Kashiwa ได้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัย ก็ได้รับการเซ็นสัญญาร่วมทัพเวนโฟเรโคฟุทันที ซึ่งณตอนนั้นยังอยู่ในศึก เจ ทู ลีก โดยในฤดูกาลแรกของเขากับเส้นทางฟุตบอลอาชีพ ได้ลงเล่นไปทั้งหมด สิบแปด นัด ยิงได้ หนึ่ง ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์รวมทุกรายการ ซึ่งหลังจากที่จบฤดูกาล สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ เวนโฟเรโคฟุสามารถทำคะแนนจบในอันดับที่ สอง ของตาราง ได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่เจลีกในฤดูกาลถัดไปได้สำเร็จ ซึ่ง Yoshifumi Kashiwa ได้โอกาสลงสนามในลีกสูงสุดไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด นัด ทำได้ หนึ่ง ประตูรวมทุกรายการ แต่ทว่าในฤดูกาลนั้น ทีมทำคะแนนจบในอันดับที่ สิบหก ทำให้ต้องตกชั้นลงไป เจ ทู ลีกอีกครั้ง ซึ่ง Yoshifumi Kashiwa ก็ได้กลายมาเป็นกำลังหลักของทีม โดยลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบเอ็ด นัด ยิงได้ สี่ ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ มีส่วนสำคัญในการพาทีมจบอันดับหนึ่งของตาราง พาทีมกลับขึ้นสู่เจลีกได้อีกครั้งในฐานะแชมป์ เจ ทู ลีก และได้ถูกสโมสรซานเฟรซเซ่ฮิโรชิม่าดึงตัวไปร่วมทัพทันที โดยฝากผลงานกับเวนโฟเรโคฟุไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นัด ยิงได้ สิบ ประตูกับอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์รวมทุกรายการ และในฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ หลังจากที่ย้ายมาร่วมทัพลูกศรสีม่วงแล้ว Yoshifumi Kashiwa ก็กลายมาเป็นกำลังหลักของทีมตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่ย้ายมา โดยลงเล่นกับทีมไปทั้งหมด สี่สิบ นัด ยิงได้ สอง ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ และได้อยู่ค้าแข้งกับทีมยาวมาจนถึงปัจจุบัน โดยมีสถิติลงเล่นไปแล้วทั้งหมดตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่ สามร้อยสิบ นัด ยิงได้ ยี่สิบหก ประตูกับอีก สี่สิบเอ็ด แอสซิสต์ ช่วยพาทีมคว้าแชมป์เจลีกได้ในปี สองพันสิบห้า และคว้าแชมป์ซูเปอร์คัพได้อีกหนึ่งสมัยในปี สองพันสิบ สิบหก ในนามทีมชาติ Yoshifumi Kashiwa ยังไม่เคยติดทีมชาติญี่ปุ่น แต่ปัจจุบัน Yoshifumi Kashiwa ถือเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่มากด้วยประสบการณ์ของทัพลูกศรสีม่วง ที่มีผลงานในเส้นทางลูกหนังที่น่าติดตาม ต้องขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกชาวกาสามขาที่ได้แนะนำกันเข้ามา และหากเพื่อนๆอยากฟังประวัตินักเตะในศึกเจลีกคนไหนอีก สามารถคอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้เลยนะครับ ทีมงานจะจัดคิวและรวบรวมข้อมูลทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้ดูกันอีก ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณครับ
ถ้าชอบกดถูกใจ หลงใหลกดติดตาม อยากเป็นติ่งกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สนับสนุนโดย Empire Platform ยกระดับการสื่อสารภายในองค์กรที่ดีกว่าด้วย Empire